สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งสำหรับประกันรายได้ยางพารานั่นเองนะคะ ที่ตอนนี้ยังไม่ลงตัวยังไร้ข้อสรุปนะคะ มาฟังรายละเอียดกันเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปฟังยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกันเลยนะคะสำหรับเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็รายงานจากการยางแห่งประเทศไทยถึงความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สอง มีการประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สอง ครั้งที่สองทับสองห้าหกสาม นะคะ ซึ่งมีดอกเตอร์ทองเปลวกองจันทร์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานพร้อมกับเชิญตัวแทนสำนักงบประมาณเข้าหารือในเรื่องหนังสือด่วนที่สุดของสำนักงบประมาณนะคะ ที่ได้ทำเรื่องถึงเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เรื่องขออนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สองนั่นเองนะคะ ซึ่งมีสาระสำคัญของเนื้อหาก็คือการดำเนินโครงการดังกล่าวทำให้รัฐต้องชดเชยค่าใช้จ่าย หรือการสูญเสียรายได้ของหน่วยงานของรัฐนะคะตามในมาตรา ยี่สิบแปด แห่งพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงเห็นสมควรให้เป็นไปตามความเห็นของกระทรวงการคลัง ซึ่งก็ได้มอบหมายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยการยางแห่งประเทศไทยกำหนดให้มีคู่มือหลักเกณฑ์ ขั้นตอนการเบิกจ่ายเงิน การติดตาม และการรายงานผลการดำเนินโครงการเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงาน การกำกับดูแล และก็ตรวจสอบการดำเนินโครงการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ โปร่งใส มีประสิทธิภาพ และการใช้จ่ายเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราในพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย หรือพื้นที่หน่วยงานของรัฐอุดหนุน หรือยินยอมให้ใช้ทำประโยชน์ทางเกษตรเท่านั้น การดำเนินโครงการหรือว่าการดำเนินการประกันรายได้ซึ่งจะก่อให้เกิดภาระงบประมาณจำนวนมากในอนาคต จึงเห็นสมควรให้มีการพิจารณาแนวทางการกำหนดราคาประกันรายได้ เท่าที่จำเป็นอย่างเหมาะสมและเป็นธรรม เพื่อมิให้ส่วนต่างของต้นทุนการผลิตสูงเกินไปหรือว่าเกินความจำเป็นนะคะ แต่อย่างไรก็ดีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยการยางแห่งประเทศไทยนะคะ จะต้องดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สอง ให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายระเบียบข้อบังคับ มติคณะรัฐมนตรี หนังสือเวียนที่เกี่ยวข้อง และหลักเกณฑ์ต่างๆของทางราชการให้ถูกต้องครบถ้วนอย่างเคร่งครัดนะคะ โดยคำนึงถึงต้นทุนที่เหมาะสม เกิดประโยชน์สูงสุดของทางราชการ และเกษตรกลุ่มเป้าหมายอย่างที่แท้จริงนะคะ อย่างทั่วถึงด้วย และไม่เกิดความซ้ำซ้อน ทั้งนี้ควรเร่งดำเนินการสร้างความรับรู้ และก็ความเข้าใจที่ถูกต้องและครบถ้วนให้กับทุกภาคส่วน ในโอกาสแรก นี่คือความคิดเห็นประกอบนะคะ ในการพิจารณาของคณะรัฐมนตรี ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ก็ได้กล่าวว่าในที่ประชุมทางผู้แทนสำนักงบประมาณ ก็ได้พยายามอธิบายนะคะว่าไม่ได้ห้ามจ่ายบัตรสีชมพู หรือให้จ่ายเฉพาะบัตรสีเขียว แต่เป็นความคิดเห็น ดังนั้นขึ้นอยู่กับหน่วยงานที่รับผิดชอบใช้ดุลยพินิจในการกระจายหรือว่าในการจ่าย หรือไม่จ่ายในโครงการประกันรายได้ ชาวสวนยางพารานะคะ จากกรณีดังกล่าวทางผู้บริหารกยท.อาจจะมีการพิจารณาจ่ายบัตรสีเขียวนำร่องก่อนนะคะ หรือถ้าเจรจาสำเร็จก็อาจจะได้จ่ายทั้งสองบัตรพร้อมกัน คาดว่า สองถึงสาม วัน น่าจะมีคำตอบที่แน่นอนว่าจะไปในทิศทางไหนค่ะ และถึงตอนนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปของโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราเลยนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ การจ่ายก็ยื้อจ่ายไปสำหรับโครงการประกันรายได้ยางพาราระยะที่สองงวดที่หนึ่งนี้นะคะ ก็ยังไม่จบลงนะคะ ไร้ข้อสรุปเหมือนเดิม แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอเป็นช่องหนึ่งนะคะที่มาแจ้งข่าวให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราให้ทราบ ยังไม่รู้ว่าจะได้วันไหนนะคะ แต่อีกไม่เกิน สองถึงสาม วันนะคะ ก็คาดว่าจะได้ข้อสรุป ฉะนั้น ชาวสวนยางพาราทุกท่านโปรดรอกันอีกสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ายังไม่มีข้อสรุปเลยนะตอนนี้ ก็คือออกมาพูดคลิปนี้ก็เพียงแค่มาแจ้งข่าวให้ทุกท่านได้ทราบไม่มีเจตนาที่จะมาหลอกลวงใครนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ